สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับแอปนี้นะครับสามารถที่จะถอนเงินได้สูงสุดครั้งละ สี่ร้อย บาทนะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้ แล้วก็แอปนี้ไม่มีการลงทุนด้วยนะครับถ้าหากว่าใครสนใจหาเงินฟรีหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet สามารถที่มารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วทุกคนนะครับ เป็นการหาเงินออนไลน์จากที่บ้านบนมือถือนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านหรือไม่ก็ว่างงานอยู่หรือไม่ก็มีงานอยู่แหละ แต่ว่าอยากหารายได้เสริมนะครับ หรือหาค่าขนมเล่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาหาเงินได้จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผ่านในส่วนของ Google Play Store กดเข้าไปแล้วก็ให้เรานั้นทำการพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่า Fun Match นะครับ นี่ทุกคนตามนี้เลยนะครับ เป็นแอปนี้เลยเนาะ ก็แอปนี้นะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมจับคู่รูปภาพทุกคนนะ ก็ถามว่าเอ่ยคำว่าจับคู่รูปภาพเพื่อนๆน่าจะมองออกเกี่ยวกับเกมจับคู่รูปภาพนะครับ ปัจจุบันแอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าแสน ดาวน์โหลด แล้วก็อายุ สาม ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้ใช้งาน แล้วก็มีรีวิวอยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน รีวิว ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ดาวนะครับ เราสามารถที่จะมาอ่านรีวิวได้ข้างล่างนี้ทุกคนนะ อ่า อันนี้ก็คือนะเป็นรีวิวของคุณมณีวานนะ ขออนุญาตด้วยนะครับ บอกว่าถอนได้จริง เล่นเรื่อยเปื่อยไม่คิดมาก ใช้เวลานานกว่าจะเก็บได้ ครบยอดถอนแต่ปกติก็เล่นเกมอยู่แล้ว แล้วเล่นอันนี้ก็ไม่เสียหายได้ตังค์กินขนมนะครับ จากคุณแสงจันทร์บอกว่านะถอนมาแล้ว หนึ่งร้อย กว่าบาทเนาะเข้า True Money Wallet นะครับ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะถอนได้จริงเงินเข้าไว จากคุณนนนุชนะบอกว่าเล่นจะได้อยู่แล้วหน้าจอค้างทุกทีอ่ะอันนี้คือหน้าจอค้างก็คือน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของเราแต่ไม่ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดแอปพลิเคชัน Fun Match กันเลยนะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับผมนะก็จะอยู่ในส่วนของหน้าตาอ่านี่คือเป็นในส่วนของ ad เนาะแอป Fun Match ทุกคนนะเป็นแอปเดียวกันกับเครือข่ายของ Novela Casino Fun Fun Drama Fun Class Fun Flip Ridward ทุกคนนะ ก็อ่านเดี๋ยวเราเปิดเข้ามาใหม่นะครับ ถ้าหากว่ามันจอค้างแบบนี้ทุกคนนะให้เราออกก่อนนะ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับผมนะบางทีมันจะมีบั๊กอยู่ทุกคน อ่านี่ทุกคนแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมทีนี้ทุกคนนะ ก็การเล่นเกมนั้นมีอยู่ด้วยกันแปดด่านนะครับด่านแรกถ้าเราชนะจะได้ไปห้าร้อยคะแนนด่านที่สองถ้าเราชนะจะได้ไป หนึ่งพัน คะแนนด่านที่สามถ้าเราชนะจะได้ไป สองพัน คะแนนด่านที่สี่ถ้าเราชนะจะได้ไป สี่พัน คะแนนด่านที่ห้าถ้าเราชนะจะได้ไป แปดพัน คะแนนด่านที่หกถ้าเราชนะจะได้ไป หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนแล้วก็ด่านที่เจ็ดถ้าเราชนะจะได้ไป สองแสน คะแนนแล้วก็สุดท้ายคือด่านที่แปดถ้าชนะจะได้ไปหนึ่งล้านคะแนนด้วยกันนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนั้นนะครับมาที่เมนูนี้เลยนะครับผมเมนูเหรียญนะซึ่งการถอนเงินของเขาสามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะสามารถถอนได้ตั้งแต่ อ่ะกดเข้าไปใหม่ทุกคนนะ สามารถถอนได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาททุกคนอ่ะตอนนี้ทุกคนนั่นเหลือเพียงแค่สูงสุดในการถอนเงินเหลือเพียงแค่สองร้อยบาททุกคนนะในส่วนของสี่ร้อยบาทไม่มีทุกคนนะ ก่อนหน้านี้คือมีการถอนเงินสี่ร้อยบาทอ่านทุกคนมีนะเมื่อกี้มันบั๊กทุกคนนี่ทุกคนนะสี่ร้อยบาทถ้าหากว่าจะถอนเงินที่หนึ่งร้อยบาทนั้นจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณสามล้านห้าแสนคะแนนนะครับแล้วก็ถ้าสองร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่เจ็ดล้านคะแนนแล้วก็สำหรับสี่ร้อยบาทใช้คะแนนอยู่ที่สิบสี่ล้านคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่สิบสามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคะแนนด้วยกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ถอนเงินนะเพราะว่าจะสะสมให้ครบอยู่ด้วยกันสี่ร้อยบาทก่อนนะถึงจะสามถึงจะถอนเงินนะครับทีเดียวนะ ต่อมาทุกคนนะครับก็มาที่ในส่วนเกมนะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะก็อ่าเกมคือการจับคู่รูปภาพทุกคนนะสามภาพนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ทุกคนนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้เลยนะครับผม อ่าก็เป็นเกมที่เล่นแล้วไม่ยากทุกคนนะแต่ว่าพอเราขึ้นด่านสูงๆไปก็จะยากหน่อยนะครับอันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนกดคำว่ารับเหรียญไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด่านที่สองกันนะครับด่านที่สองก็จะมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผม อันนี้คือด่านที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะ ด่านที่สองถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็คือจะมีในส่วนของรูปภาพมากกว่าด่านที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ารูปภาพแต่ละรูปภาพก็ สวยงามนะในส่วนของการออกแบบของรูปภาพของเขานะครับ ตะมุตะมิดีนะครับผม อ่าผมกดแล้วก็ค้างเหรออ่าโอเคได้อยู่นะนึกว่าค้างแล้วเมื่อกี้ อ่าอันนี้ก็คือสีชมพูโอเคได้มาแล้วแล้วก็ โอเคนะครับได้อยู่นะครับนี่ทุกคนนะ เรียบร้อยอ่าดีที่ไม่ได้กดทีเมื่อกี้เนาะ เรียบร้อยไปนะครับผม ต่อมาก็คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับเรียบร้อยไปเนาะ ก็ ด่านที่สองนะครับถ้าเราสังเกตดีๆก็คือจะมีในส่วนของรูปภาพเยอะกว่า ด่านที่หนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือรูปช้าง โอเค รูปช้างมาพอดีนะครับ แล้วก็สีชมพู สีเขียวนะครับ ผ่านไปด่านที่สองนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ กดคำว่ารับเหรียญนะครับ ต่อมาคือด่านที่สามทุกคนนะ ก็คือรางวัลจะอยู่ที่ สองพัน คะแนนด้วยกันตรงนี้นะ ด่านที่สามคือจะมีรูปภาพเยอะกว่า แล้วก็มีสีที่มันคล้ายกันมากๆ แล้วก็การวางตำแหน่งก็จะซับซ้อน ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ผมเลือกไปในส่วนของรูปนี้นะ โอเค ได้แล้วหนึ่งอันนะครับ ตอนนี้คือกำลังพิจารณาอยู่ว่าต้องเอารูปไหนต่อนะครับ ที่จะขึ้น รูปกบก็ได้อยู่ นี่นะครับผม ก็ต้องใช้สติให้ โอเค พลาดแล้วทุกคน ก็คือต้องใช้สติให้ดีๆนะ ก็คือต้องมีสตินะ แล้วก็ต้อง อ่า วิเคราะห์ แล้วก็ดูนะครับ สังเกตดีๆว่ารูปภาพไหนที่มันเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีอาจจะทำให้ตาของเราลายได้นะครับ เพราะว่ามีสีที่เหมือนกัน แล้วก็ลายของมันก็จะคล้ายกันนะครับ ผมอย่างเช่นวัวกับแพนด้าเมื่อกี้นะ มีสีขาวดำเนาะ สีมันคล้ายกันอาจจะทำให้เราตาลายได้นะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีสองวัวที่แปะได้อยู่ แล้วก็ถ้าแมวคือต้องลงลึกหน่อยนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็ช้างนั่นเองนะครับผม อ่า แล้วก็ต่อมาก็คือวัวนะ แต่ว่าวัวผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงไหนต่อนะ แต่ก็เลย ก็เลยหาตัวอื่นนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นผ่านด่านนี้ได้นะครับผม ผมขอใช้ อ่า ตัวสลับนะครับ ก็คือใช้ตัวช่วยก็คือตัวนี้ทุกคนนะ ตัวช่วยนี้ก็คือเป็นการสลับตำแหน่งเนาะ ก็ต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะ ผมจะใช้ตัวช่วยนี้ทุกคน อ่า มันก็สลับให้กับเรานะครับ นี่ทุกคน แล้วก็วัวก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็ทำให้เรานั้น อ่า ช่วยเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ผม ผมว่าจะเอาแกะเมื่อกี้ เพราะว่าคิดว่าแกะอยู่ข้างล่างเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ทุกคน อ่า ได้แกะอยู่นะครับ แล้วก็วัว อ่า จะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่า มีหมูด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วย เอ้า เอ้า น่าจะไม่ผ่านเนาะ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับได้ไหม แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวผมขอเล่นเลยแล้วกันเนาะ ก็คือถ้าหากสมมติว่าเราเล่นไม่ผ่านด่านเนาะ เขาจะให้โอกาสเราคือฟื้นคืนชีพนะ แต่ว่าเราต้องทำการดูวิดีโอ แต่ถ้าเราไม่อยากดูวิดีโอเราจะต้องเสียเหรียญไป หนึ่งพัน เหรียญ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะ ให้เรากดฟื้นคืนชีพด้วยการดูวิดีโอจะคุ้มกว่านะครับ ซึ่ง เขาจะให้โอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับวันนี้เนาะ โอเคทุกคนตอนนี้มันยกไปขึ้นข้างบนนะครับ ในส่วนของ รูปภาพนี่ทุกคนนะ ก็อ่านได้มาแล้วนะครับ ทีนี้นะ อ่าเราก็ต้องเล่นต่อไปนะ ซึ่งฟังก์ชันที่เราเคยใช้งานก็คือฟังก์ชันนี้ก็จะไม่มี เหลือแค่สองอันนี้คือย้อนกลับ อันนี้คือมันจะยกตัวขึ้นไปนะครับข้างบนเนาะ ก็ ถ้าเราเล่นดีๆนะครับ รู้สึกว่ามันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่าโอเค ผมเอารูปหมูนะ แล้วก็ มีหน้าแมวอยู่นะครับ โอเค นี่ทุกคนนะพัดนี่ทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ อ่า น่าจะไม่ทันทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอใช้ฟังก์ชันนี้ต่อนะ เพราะว่าถ้าผมกดอันใดอันหนึ่งคือถ้าพลาดคือเราจะต้องเล่นใหม่หมดเลยทุกคนนะ เพราะว่าเขาให้เวลาเราแก้ตัวแค่ครั้งเดียวเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเคทุกคนนะผมก็จะยกไปขึ้นข้างบนนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะเราก็เล่นต่อไปได้ต่อนะครับ จะมีในส่วนของอันนี้แหละที่ผมต้องการเมื่อกี้ทุกคน นี่ทุกคนนะก็เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ มีในส่วนตัวไหนบ้างนะครับอ่าก็คือเห็นแล้ว น่าจะไม่ทัน แต่ว่ามันย้อนกลับได้นะครับ มันย้อนกลับได้ อ่ามันย้อนกลับได้ แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะตานี้คือน่าจะแพ้ทุกคนนะ ถึงแม้ผมกดย้อนกลับไปนะ มันก็ย้อนกลับแค่ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ตัวอื่นคือไม่สามารถย้อนกลับได้ทุกคนนะ ก็ถือว่าตานี้ทุกคนนะคือเราก็จะไม่ชนะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวผมกดเข้าไปปั๊บทุกคน อ่า ก็แพ้คือเขาให้เราเล่นใหม่เลยทุกคนนะ ฉะนั้นในส่วนของเกมนี้นะครับ ถ้าเราเล่น ถ้าเราแพ้ในด่านไหน เราสามารถที่จะแก้ตัวแค่ครั้งเดียวนะ ซึ่งผมบอกเลยว่ายิ่งเราขึ้นเลเวลสูงๆนะ หรือระดับที่สูงๆนะ มันจะยิ่งยากกว่านี้อีกเยอะเลยทุกคนนะ ก็ในส่วนการเล่นเกมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ได้รับเหรียญจากการเล่นเกมด้วย ส่วนวิธีการหาเหรียญต่อไปก็คือเป็นการทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้เลยนะ ถุงเงินนะ กดเข้าไปตรงนี้คือการที่เรานั้นดูวิดีโอข้างบนนะครับ ห้าร้อย คะแนนนะ กดเข้าไปปั๊บเลย เขาบอกว่าให้เราทำการดูวิดีโอเราจะได้ไป ห้าร้อย คะแนนนะครับผมนะ ก็ให้เรากดดูวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ก็ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนก็คือต้องดูวิดีโอเช่นเดียวกัน แต่ว่าผมขอเอาแค่ ห้าร้อย คะแนนตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือเป็นการเช็คอินนะครับ กดเช็คอินจะได้ไป สองร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็ถ้าเราเช็คอินต่อไปก็จะได้ตามนี้เลยถ้าเช็คอินจนครบ เจ็ด วันก็จะได้ไป ห้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็คือเป็นงานประจำวัน ก็คือจะเป็นงานของ AdJoy แล้วก็งาน AdJoy เป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ส่วนงานเชิญเพื่อนหรือการทำ referral นั้นก็คือมาที่เมนูกล่องของขวัญได้เลยนะครับ ซึ่งเมนูนี้ก็คือถ้าเราจะทำ referral นะครับ อ่ะ ไม่มีเนาะอ่ะมาตรงนี้ใหม่นะครับผมนะคือการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับก็คือนะเราสามารถกดรับเหรียญฟรีก่อนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าได้มาอยู่ที่ห้าร้อยคะแนน และก็รออีกสามชั่วโมงก็มากดรับคะแนนตรงนี้ต่อได้นะครับผมนะอีกตรงนี้นะอีกห้าร้อยคะแนน ส่วนการเชิญเพื่อนคือการทำ referral นะคุณจะได้สูงสุด หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนก็ต่อเมื่อคุณคลิกส่งคำเชิญแล้วก็มีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ และก็ใส่รหัสเชิญของคุณตรงนี้นะ รหัสเชิญของคุณนะเมื่อเขาใส่ปั๊บคุณจะได้ไปทันที สี่หมื่น เหรียญแล้วก็ถ้าเขาเล่นเกมผ่านเลเวลหกนะในโหมด challenge ติดต่อกันสามวันคุณจะได้ไป หกหมื่น เหรียญถ้าเขาเล่นนะครับผ่านเลเวลหกในโหมดอ่า challenge ติดต่อกันเจ็ดวันคุณจะได้ไปทั้งหมดนะ แปดหมื่น เหรียญนะครับรวมทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญที่คุณจะได้รับนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้ถ้าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้นะครับสนใจอยากเล่นก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยทุกคนนะแอปนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครนั้นใช้ระบบปฏิบัติการของ iOS รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของแอปนี้กันนะครับโอเคทุกคนนะวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการหาเงินออนไลน์หรือรายได้เสริมหรือค่าขนมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ